เอเลี่ยนไม่สบาย หมอบอกให้นอนพักผ่อนเยอะๆ และสิ่งที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็คือหมอน แล้วก็มีฟองน้ำ แล้วก็สีผสมอาหาร แล้วก็น้ำเปล่า เรียกผมว่าปีศาจได้เลย
Sorry, bro.
ผมทำการแรปฟองน้ำไปเรียบร้อยแล้วเพื่อกันน้ำรั่วไหลออกมา แล้วผมจะทำการเทสีผสมอาหารลงไปผสมกับน้ำเปล่า เทน้ำลงไปเพื่อให้มันดูดซับ ขอเพิ่มสีนิดนึงเพื่อความเข้ม จากนั้นใส่ลงไปในหมอน พอเอเลียสมานอน สีมันก็จะเปื้อนหน้าของเขา เอาละไปกันเลย ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่รอเอเลียสกลับมา
Okay, I'm fine.
หมอบอกให้นอนพักเยอะๆ อ่ะ พักสักหน่อยแล้วกัน อืมอืม ดีนะใส่บ็อกเซอร์มันงั้นคลิปเหลืองแน่ๆ เอาละ เอ้ย นอนพักก่อน อุดจมูกนิดหน่อย โอเค Good night for ตัวเอง ฮะ ฮะอ้าวเฮ้ยเปียกอะไรวะ เราอยู่ที่ทะเล อ๋อ กูรู้ละ เฮ้ยเบน เบน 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 มานี่ มันเกิดอะไรขึ้น กูป่วยอยู่นะเว้ย กูต้องพักผ่อนแล้วเว้ยเบน ทำเชี่ยอะไรเนี่ย กูต้องการการพักผ่อนเนี่ยมึงไม่เข้าใจเหรอเบน เอเลียสหันหน้ามาสิ